นะเรื่องของคือไข้หวัดใหญ่เนี่ยทุกคนรู้ละแต่ว่าคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยไปคุยกับแพทย์หญิงสิริรักษ์กาญจนธีรพงศ์กุลมาแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยาศูนย์สุขภาพเด็กจาก Navavej ไปทักทายกันอาจารย์หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
ขอบพระคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรติรายการอีกครั้งค่ะ
ยินดีค่ะ
เออไข้หวัดใหญ่เนี่ยทุกคนรู้ละได้ยินละรู้จักละแต่หลายคนไม่รู้จัก
อือฮึ
RSV เล่าคร่าวๆได้ไหมคะว่า RSV คืออะไรมันมีอันตรายมากน้อยขนาดไหนใครคือกลุ่มเสี่ยงอะไรยังไงเล่าให้แฟนรายการฟังหน่อย
ค่ะ จริงๆ RSV คือชื่อเชื้อไวรัสค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ เขาชื่อว่า Respiratory Syncytial Virus ค่ะ ก็เลยย่อเป็น อาร์ เอสวี
ค่ะ
ค่ะ เขาเป็นเชื้อไวรัสของระบบทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งจริงๆตัวไข้หวัดใหญ่เองก็เป็นไวรัสของระบบทางเดินหายใจเหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่าตัว RSV เนี่ยเป็นไวรัสของทางเดินหายใจที่เขาจะเริ่มระบาดช่วงกลางฤดูฝนค่ะ ไปจนถึงประมาณต้นๆฤดูหนาว
ค่ะ
นั่นก็คือเขาเริ่มระบาดตอนช่วงประมาณมิถุนายนค่ะ ไปจบที่ประมาณช่วงตุลาพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พอเขามาเป็นซีซั่นค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบการระบาดของเขาน่ะรุนแรงค่ะ เหมือนแบบมาเป็นระลอกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อมาเป็นซีซั่น
ใช่ค่ะ คือเขาเป็นเชื้อไวรัสทางเดินหายใจที่ อ่า ติดต่อในการไอจามติดกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือพอไอจามปุ๊บเราก็จะมีสารคัดหลั่งน้ำมูก น้ำลาย เสมหะอย่างนี้แหละค่ะ ก็คนที่มีเชื้ออยู่ก็จะส่งเชื้อตัวนี้ไปโดยตรงให้คนอื่นได้ ซึ่งเชื้อก็จะเข้าไปสู่ทางเดินหายใจของเราค่ะ
ค่ะ
เชื้อตัวนี้ติดได้ตั้งแต่ตรงจมูกค่ะ
ค่ะ
ไปที่คอ ลึกลงไปตรงกล่องเสียง รวมไปถึงลงไปที่หลอดลม หลอดลมฝอย แล้วก็ปอดได้ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการติดเชื้อของทางเดินหายใจรุนแรงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อไม่ได้หมายความว่า RSV เนี่ยจะเป็นเฉพาะเด็กผู้ใหญ่ก็เป็นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกคนติดเชื้อ RSV ได้ค่ะ เพราะเป็นไวรัสทางเดินหายใจที่ก็ไอจามติดกันเหมือนการติดหวัดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
กลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือเด็กเล็กค่ะ เด็กวัยเรียน
ค่ะ
คนสูงอายุค่ะ แล้วก็คนที่ภูมิต้านทานบกพร่องที่อาจจะต้องกินยากดภูมิอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือคืออาจารย์รู้จัก RSV ครั้งแรกเนี่ยเมื่อเมื่อตัวเล็กที่บ้านเนี่ยตอนนั้นเขาห้าเดือนนะคะเขาห้าเดือน
อืมค่ะ
เขาหายใจไม่ได้เขาจับนอนร้องจับนอนร้องเขาหายใจไม่ได้ไงสุดท้ายเอาไปโรงพยาบาลพอหมอเห็นอาการปุ๊บบอกแอดมิดด่วนเลยคุณแม่บอกฮะ
ค่ะ อืม ก็คืออาการเขารุนแรงแล้วแน่ๆเลยใช่ไหม
แอดมิดด่วนเลย น้องหายใจไม่ได้ไงคะ
ค่ะ
ต้องต้องต้องใส่ไอ้อะไรนะที่ครอบมันเหมือนของเด็กๆอ่ะอ่าใช่ใช่ครอบลงไปแล้วก็มีออกซิเจนออกมาแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแป๊บเดียวเขาเริ่มหายใจได้เขาดีขึ้นเลยอ่ะ
อืม ออกซิเจน อ๋อ น่าจะต้องพ่นยาขยายหลอดลมหรือว่าให้ออกซิเจนแรงดันบวกเลย
แล้ว ใช่ใช่ใช่พ่นยาด้วยอ่าพ่นยาด้วยแล้วใส่ออกซิเจนด้วยอ่ะนะคะแต่ว่าหมอบอกต้องแอดมิดอย่างน้อยสามวันเพื่อดูอาการ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเขาห้าเดือนเองแล้วเด็กอ่ะพูดไม่ได้ค่ะ บอกหมออยู่กี่วันก็ได้ให้เขาหายเพราะว่าฉันฉันไม่ไว้ใจฉันเป็นแม่มือใหม่อะนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
อ่าแล้วหมอเขาอธิบายให้ฟังว่านี่คือ RSV รู้จักครั้งแรกคือตอนนั้นตอนนั้นเลยหมอบอกทำให้เด็กเนี่ยหายใจไม่ได้
อืมค่ะ
คือหายใจลำบาก
อืม อืม ใช่ค่ะ
เราก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรไปติดอะไรมาอย่างไรหมอบอกเด็กๆติดได้หมดแหละ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือคนนั้นอุ้มอภิเลี้ยงอุ้มออกไปข้างนอกก็สามารถที่จะไปรับเอามาได้ละ รับจากใครก็ไม่รู้เอามาได้ละ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ เพราะว่าติดกันง่ายในช่วงที่ ที่เป็น ที่เป็นช่วงของการระบาดน่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือ เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเยอะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆก็ต้องบอกว่าตัวการติดเชื้อ RSV เองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่า มันมีสองระดับค่ะ ตอนแรกๆเนี่ย
ค่ะ
RSV เนี่ยมันจะ อ่า ความลักษณะมันจะเหมือนไข้หวัดทั่วๆไปค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ก็คือมีไข้ไอจามน้ำมูกไหล บางคนก็จะสงสัยแค่ว่า
ค่ะ
เออ ดู ดูเหมือนลูกจะแค่เป็นหวัดธรรมดา หรือบางคนอาจจะอาการคล้ายๆภูมิแพ้อากาศอะค่ะ
ค่ะ
คือแบบจามน้ำมูกไหลได้ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ คือเด็กที่เป็นน้อยๆก็มีนะคะ ก็คือสามารถหายเองได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่เนื่องจากเชื้อเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่เนื่องจากเชื้อเนี้ยเขา
แล้วแต่ว่าใครจะเป็นมากหรือเป็นน้อย
ใช่ค่ะ แต่เนื่องจากเชื้อเนี้ยเขาหลังจาก สาม วันค่ะ เขามักจะอาการรุนแรงขึ้น คำว่ารุนแรงก็คือเนี่ยพอเข้า
อ่า
สาม วันเด็กอาจจะไข้สูงขึ้น การ
อ่าใช่เขามีไข้
อ่า ค่ะ การแบ่งเชื้อหรือแบ่งตัวในทางเดินหายใจเราเยอะค่ะ ก็อาจจะทำให้แบบมีไอเสมหะร่วมด้วย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอาการเด่นของอาการ
อืม
RSV ก็คือไอมากค่ะ ไอเสมหะ เด็กจะแบบไอจนอาเจียนนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเสมหะมากๆเนี่ยน้องก็จะหายใจเร็ว
ค่ะ
หายใจหอบเหนื่อย มีเสียงวีดๆอีดๆออกมาได้ค่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ เอ่อน้องไม่ค่อยไอเท่าไหร่แต่ว่าอาการที่เด่นของเขาก็คือเรื่องของการหายใจอ่ะการหายใจที่เสียงวีดวีดนะคะเราหายใจลำบากอ่ะแต่ว่าหลังจากที่ไปแอดมิดแล้วเมื่อ
อืม ค่ะ อืม
พ่นยาใช่ไหมคะพ่นยาแล้วก็ใส่ออกซิเจนเขาก็ดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เขาดีขึ้นเร็วมากเลยซึ่งคุณหมอเองก็บอกว่าเขาดีขึ้นเร็วมากเลยอะนะ
ค่ะ ก็ยังช่วย
ก็อยู่
แต่อาจจะเพราะส่วนหนึ่งอะค่ะ
อยู่
ความรุนแรงของโรคขึ้นกับภูมิต้านทานตามช่วงวัยด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆห้า เดือนคือจริงๆต้องบอกว่าเด็กอายุน้อยกว่า
อืม
สาม ขวบเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ภูมิต้านทานยังไม่ค่อยดี จึงทำให้ป่วยรุนแรงกว่า
ใช่
กว่าช่วงอื่นๆ
ใช่ใช่เขาห้าเดือนเองตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ตัวนิดเดียวเลยแล้วหมอ เอ่อคุณหมอมาดูแล้วก็บรรดาคุณหมอ intern ทั้งหลายก็เข้ามาดูด้วยอ่ะนะคะบอกโอ้ยเด็กน่ารักจังเลยเหมือนตุ๊กตาเลยตัวขาว
อ๋อ
ตัวขาวๆกลมๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจจะเพราะว่าเขา
คุณหมอก็บอกว่า
เขาสุขอนามัยดี สุขภาพดีเป็นทุนเดิมแน่เลยค่ะ
ค่ะ
เขาเลยหายเร็ว
ใช่ใช่เขาหายเร็วแต่ว่าก็อยู่โรงพยาบาล ห้าวันนะ ห้าวันคืออยู่จนจนอาจารย์มั่นใจอ่ะคุณหมอบอกกลับได้แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ซึ่งจริงๆ
วันที่สี่หมอบอกกลับได้บอกอยู่อีกคืนแล้วกันหมอ
ณปัจจุบันเนี่ย <chuckles> ค่ะ จริงๆประมาณการอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเด็กที่แบบติด RSV แล้วแบบอาการของทางเดินหายใจส่วนล่างเด่นค่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ
ใช่ใช่ใช่นะคะนั่นคือครั้งแรกที่รู้จักแล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นเฉพาะเด็กพอมาจัดรายการมาคุยกับหมอถึงได้รู้ว่าใครก็เป็นได้
ใช่ค่ะ คือผู้ปกครองก็มักจะติดจากเด็กเช่นกันค่ะ
อ๋อค่ะอย่างถ้าอย่างนั้นเด็กที่โรงเรียนที่ไปอยู่รวมกันเยอะนี่ก็ก็มีสิทธิ์เลยทีเดียวเพราะเด็กเล่นกันตลอดเลย
ใช่ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าไอจามติดกันค่ะ และปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเรียนในห้องแอร์กันเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการกระจายเชื้อยิ่งเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นได้ด้วยค่ะ
ใช่ ยิ่งเร็วมากเร็วมากเลยแล้วเด็กอะห้ามไม่ให้เล่นกันก็ไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ
เล่นกันกอดกันโอ้สารพัดอย่างเลยดังนั้นเวลาติดเนี่ยก็ติดไปเลยเอ่อวิธีการป้องกันขอคำแนะนำก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
อาจารย์หมอแนะนำเลยค่ะเรื่อง RSV
ค่ะ ก็อันที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ เนื่องจากว่า อ่า มันมีตั้งแต่อาการน้อยๆค่ะ ไปจนถึงอาการไม่มาก ถ้าเกิดว่าอาการน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราสามารถเหมือนกับแบบตรวจได้ไวค่ะ แล้วเราสามารถล้างจมูกเขา หรือว่าทำให้เขาแบบดูแลทางเดินหายใจเขาได้ดีเนี่ย เขาก็อาจจะลดความเสี่ยงต่อการเป็นอาการมากๆได้
ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการตรวจเชื้อ RSV อะค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็คือแบบ nasal swab ป้ายน้ำมูกเหมือนโควิดเลยค่ะอาจารย์ เราจึงหาซื้อง่ายค่ะ
อืม
มันก็สะดวกแล้วก็ราคาถูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะขึ้นมาเลยว่า RSV หรือไม่ อาร์ เอสวี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนการรักษานะคะ
ได้
ก็ประคับประคองทั่วๆไปค่ะ อย่างที่เด็กน้อยของอาจารย์ได้รับมา อย่างเช่นให้สารน้ำทางน้ำเกลือค่ะ
ค่ะ
ให้ออกซิเจนค่ะ
ค่ะ
พ่นยาขยายหลอดลม
ค่ะ
แล้วก็ดูดระบายเสมหะค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ ปัจจุบันในการรักษาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การพ่นยาขยายหลอดลม
ค่ะ
น้ำเกลือเข้มข้นชนิดพิเศษอะค่ะ ทำให้แบบอาการหายเร็วขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
เร็วขึ้น
ค่ะ และคำแนะนำที่สำคัญจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะ จริงๆเรามีวัคซีนป้องกัน RSV แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าวัคซีนป้องกันโรค RSV ตอนนี้ค่ะ เราใช้ในคุณแม่ตั้งครรภ์กับคนสูงอายุเท่านั้นก่อนนะคะ แต่ในเด็กเล็กค่ะ
อ๋อ
เด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า สอง ปีนั้นนะคะ เราใช้เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV แทนค่ะ
หมายความว่าไงคะภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป
คำว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV ก็คือฉีดปุ๊บเด็กก็จะสามารถสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ว่าภูมิต้านทานนั้นจะอยู่แค่ระยะสั้นๆตามฤดูการระบาดของเชื้อ
อ๋อ
RSV เท่านั้นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็ยังดีกว่าแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มมีปีนี้แหละค่ะที่เริ่มฉีดกันละภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV ซึ่งก็คือช่วยให้เด็กๆเนี่ยแบบลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ RSV ได้เยอะพอสมควรเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่น่าสนใจมากอันนี้
ค่ะแต่ที่สำคัญคือคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะเพราะว่าจริงๆประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ถ้าเราฉีดวัคซีนป้องกันโรค
ค่ะ
RSV ค่ะจะมีภูมิมาให้น้องๆอะค่ะที่คลอดออกมาได้จนถึงอายุหกเดือนขึ้นไปเลย
อ๋อดีจังเลยอันนี้อันนี้ดีจังเลย
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆก็อยากรณรงค์ให้ใช่เลยอยากรณรงค์ให้มีการรับวัคซีนป้องกัน
จากแม่สู่ลูกเลย
RSV มากขึ้นค่ะ
ได้เดี๋ยวอาจารย์ช่วยพูดให้บ่อยๆ
<laughs> ค่ะอาจารย์
ต้องต้องไปฉีดเองเสียตังค์เองถูกไหมคะเขายังไม่มีฟรี
ใช่ค่ะยังไม่มีฟรีค่ะยังเป็นวัคซีนทางเลือกอยู่
อืม แต่ก็ยังดีอะดีกว่าจริงๆนะอันนี้เห็นด้วยเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยน้องเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งถึงหกเดือนเนี่ยมันก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่แม่ฉีดไว้อะถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อันนี้อันนี้น่าสนใจมากเลยมากเลยเดี๋ยวอาจารย์พูดให้บ่อยๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้ปีนี้ทำไมไข้หวัดใหญ่ระบาดรุนแรงและเยอะมาก
ค่ะเพราะว่าอ่าฤดูฝนยาวขึ้นค่ะความกดอากาศค่ะที่มากับในช่วงฤดูฝนค่ะรวมถึงการเปลี่ยนสายพันธุ์ของตัวไข้หวัดใหญ่เองค่ะเลยทำให้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
เอ ระบาดมากค่ะในปีนี้
ใช่ใช่
ค่ะจะเห็นเลยว่าช่วงมิถุนาจนถึงเดือนสิงหาที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอไปปลายสิงหาถึงกันยาค่ะการระบาดเหมือนมาตู้มเดียวอะค่ะเหมือนแบบเหมือนน้ำท่วมแบบนี้ค่ะอาจารย์เลยทำให้แบบ
เยอะมากเลย
ใช่ทั้งทั้งที่เราอะค่ะก็รณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่
คือจริงๆแล้ววัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะก็คือใช้ป้องกันโรคในในระดับหนึ่งแต่ว่าป้องกันการรุนแรงที่เป็นอาการแทรกซ้อนของโรคได้ประสิทธิภาพเช่นกันค่ะก็ยังอยากจะให้ทุกๆคนค่ะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เนี่ยลูกของพี่ชายเนี่ยเด็กเด็กน้อยอะนะคะสิบขวบก็ฉีดแล้วนะฉีดแล้วแล้วก็ไปโรงเรียนปรากฏว่าคุณครูบอกว่าที่โรงเรียนติดกันไม่เยอะหรอกคุณพ่อครึ่งโรงเรียน
ค่ะ
โอ้โหติดกันขนาดนั้นเลยอ่ะครูบอกว่าบางบางห้องเนี่ยห้องอยู่ติดติดกันเนี่ยต้องปิดห้องไปเลยนะก็คือคือเด็กเป็นเยอะมากนะคะ
ค่ะ
นี่ขนาดฉีดวัคซีนแล้วนะแต่มันไม่ได้รุนแรงมากนะก็คือเป็นแต่ว่าหลานอาจารย์เนี่ยไข้ค่อนข้างสูงคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นนอนโรงพยาบาลสักคืนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อโชคดีของตัวเรื่องของไข้หวัดใหญ่ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันมียาต้านไวรัสค่ะที่ใช้ในการรักษาไข้หวัดใหญ่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การรักษาจึงค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ
ค่ะ
และเนื่องจากว่าประชากรไทยเนี่ยก็ฉีดวัคซีนกันค่ะ
ค่ะ
แบบเยอะเลย เลยทำให้อาการไม่รุนแรงค่ะ แล้วก็หายไว
อ่า ใช่ใช่นะคะดังนั้นอยากให้อาจารย์หมอย้ำเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่หน่อยค่ะฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือขอแนะนำให้ทุกคนนะคะรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีนะคะ เพื่อสร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการติดเชื้อค่ะ
ค่ะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็ไม่ฟรีด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือกลุ่มอายุน้อย ผู้สูงอายุและคนมีโรคประจำตัว มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะคะ
ใช่ ฉีดที่ไหนก็ได้ฟรีทั้งนั้นน่ะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างกลุ่มอาจารย์เนี่ยจ่ายตังค์เถอะค่ะดีกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณผู้ฟังไหม
ค่ะ จริงๆเป็นลักษณะการขอแบบย้ำนิดนึงค่ะในช่วงการระบาดของไวรัสทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็น RSV หรือว่าไข้หวัดใหญ่เองค่ะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ healthy ค่ะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ เด็กๆเองก็ควรจะแบบออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะในช่วงการระบาดของเชื้อ อันที่สองเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
avoid ค่ะ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดหรือว่าแหล่งที่กำลังมีการแพร่ระบาดค่ะ โดยเฉพาะพวกแบบ
ค่ะ
playground สนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ในร่ม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ distancing ค่ะ เรายังควรจะต้องล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการสวอปนะคะ จริงๆ ณ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดเราเรียกว่าเราตรวจเจอไวค่ะ เรารักษาได้ไว อาการก็จะหายเร็วขึ้น ชุดตรวจ nasal swab ค่ะ
ค่ะ
ที่มีมาตรฐานสามารถตรวจได้เองที่บ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัว RSV กับไข้หวัดใหญ่เองเป็นเชื้อไวรัสค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องกินยาปฏิชีวนะค่ะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการซื้อยารับประทานเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น RSV หรือไข้หวัดใหญ่ ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสรับวัคซีนนะคะ เป็นประจำค่ะ เพื่อป้องกันโรคนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณอาจารย์หมอมากๆที่มาให้ความรู้วันนี้หวังว่าจะได้คุยกันอีกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ